ทางแก๊งพี่หนุ่ม PowerpuffGay
ยังไงคะ
เคยมีทะเลาะกันไหมครับ
ทะเลาะเพื่อให้ได้งาน
ครับ
เวลาเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งคอนเทนต์เนี้ย
อืม
โหวตชอบหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งเรามีสี่คน
ครับ
ชอบสามไม่ชอบหนึ่งหนึ่งทำไมถึงไม่ชอบคอนเทนต์นี้ไม่ชอบงานนี้ไม่ชอบทำอันนี้
ครับ
เอาเหตุผลมา balance กับอีกสามคน ถ้าคุณค้านค้านแล้วอ่ะคุณต้องมีเหตุผลรองรับว่าเพราะอะไรถึงไม่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ
เถียงกันเสร็จปุ๊บงั้นตัดตัวนี้ออกเอาเหตุผลของอีหนึ่งเนี้ยมาผสม
อืม
เราเลยไม่ทะเลาะกัน
โอ้โฮ
อีกอย่างหนึ่งพี่ใหม่เขาจะเป็น head หลักมันจะเป็นตัวกลางมาก
อืมครับ
มึงไม่ชอบอะไรทำไมมึงไม่ชอบทำงานกับคนนี้หนูพวกหนูจะตกลงกันอย่างนี้เลยแบบเวลาทำงานปุ๊บงั้นไม่มีหนุ่มนะในเทปเนี้ย
อืม ครับ
ทำเลย แล้วเราไม่นอยด้วยนะ
อืม อา
เพราะว่าเราสมัครใจที่เราจะไม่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 ทำตัวนี้
ถ้าเท่าที่ฟังก็คือมีการคุยกันค่อนข้างเยอะ
คุยก่อนที่จะเริ่มงาน
อา เคลียร์ทุกอย่างก่อนจะเริ่มงานแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแคร์แคร์ความคิดทุกคน
อืม เคลียร์กันก่อน ไม่ทิ้ง ใช่